ชื่ออัญรัตน์แจ้งอุบล ฟาร์มน้องเฟิร์สไข่ทองชื่อเล่นชื่อเอ พี่เริ่มต้นเลี้ยงเป็ดฟาร์ม ตอนนั้นประมาณ 3,000 ตัว 3,000 ตัวก็ เลี้ยงตอนนั้นกินอาหารไฮโปรไวท์ ก็ดีกินมาเรื่อยๆแล้วทีนี้พอมันได้กำไรพี่ก็เริ่มใหม่เริ่มเพิ่มเป็ด เพิ่มมาเป็น8,000 ตัว แล้วก็ก็ดีขึ้นก็เริ่มมาเป็น12,000 ตัว ก็ยังพอได้อยู่แต่ทุกวันนี้ก็เลยทำอยู่ที่ 34,000 ตัว แล้วพี่ก็ได้พันธุ์เป็ดที่ดีจาก CP มา อาหารที่ดีจาก CP มา พี่ก็เลยทำให้พี่มีกำไรมากขึ้นไปอีก ไข่เป็ด CP ที่พี่เอามา 12,000 ไข่อยู่ 90% นานถึง 1 เดือนอะ แล้วก็น้ำหนักไข่ถั่วเฉลี่ยออกมา เกือบ23 โลทั้งหมดไข่วันหนึ่ง36 ตั้งจะเป็นไข่23 โล30 ตั้งที่เหลือจะเป็น6 ตั้งนั้นจะเป็น 22.8 พี่ก็รู้สึกดี กับพันธุ์เป็ดที่ CP ให้มากับอาหารที่ CP ให้พี่กินมาคือไฮโปรไวท์ ก็โอเคดี ตอนนั้นพี่เลี้ยงอยู่ 12,000 พี่เอาอาหาร อีก 3,000 ตัวพี่เอาอาหารอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วก็อีก 9,000 ตัวอาหารอีกยี่ห้อหนึ่ง 9,000 ตัวคือไฮโปรไวท์ 9,000 ตัวคือไฮโปรไวท์เช้ามาไฮโปรไวท์จะได้23 โล ซะส่วนใหญ่ส่วนอาหารอีกยี่ห้อหนึ่งจะได้22 โลครึ่ง แล้วพี่ก็ทดลองใช้อีกประมาณสัก1 เดือน พี่ก็คิดว่าน้ำหนักน่าจะได้เท่ากันแต่มันไม่ดีขึ้นพี่ก็เลยใช้ไฮโปรไวท์ล้วนทั้งหมด ก็เลยในฟาร์ม 12,000 ก็จะเป็นไฮโปรไวท์ทั้งหมด ของพี่มีอยู่แล้ว 7,000 ตัวอันนั้นพี่กิน อาหารยี่ห้อหนึ่งเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไข่ของพี่มันอยู่ที่70 กว่ามันไม่ขึ้นสักทีนึงพี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมื้อเช้าเป็นไฮโปรไวท์ ก็จาก70 กว่ากลายมาเป็น 82-83% จากเป็ดพี่ไข่อยู่ 4,300 4,400 พอมากินไฮโปรไวท์มื้อเช้า ตอนนี้ไข่อยู่ 4,800 ก็ไข่ก็เพิ่มมามากกว่าเดิม500 ฟอง500 ฟองก็อาหารแพงกว่าลูกละ10 บาทแต่10 บาทก็12 ถุงก็จะแพงกว่า120 บาทแต่ว่าพี่ได้ปริมาณไข่ มากกว่าได้กำไรคืนกลับมามากกว่า ก็โอเคกับอาหารที่พี่กินเนาะไฮโปรไวท์ก็ใช้ได้ ตอนที่พี่ใช้อาหารยี่ห้อหนึ่ง พี่ใช้ตอนนั้นไข่เป็ดจะเปลือกบางไว เพราะว่าเป็ดจากอายุไข่5 เดือนพี่ก็จะใช้ไข่อยู่ได้ประมาณ8 เดือนก็จะเป็นไข่เปลือกบางซะส่วนใหญ่พี่ก็จะใช้ไม่ได้แต่พอพี่มาใช้ไฮโปรไวท์พี่จะใช้ได้นาน นานอายุนานเพิ่มขึ้นอีก5 เดือนทีนี้ทำให้พี่ไปส่งไข่โรงงานเยี่ยวม้า ส่งไข่โรงงานเยี่ยวม้าแล้วมันโอเค แล้วคน เจ้าของเนาะเฮียที่โรงงานเยี่ยวม้าเขาก็โอเคกับเปลือกไข่ที่เราได้มาแล้วก็ มันทำให้เราใช้ไฮโปรไวท์แล้วเราอายุเปลือกไข่มันได้นานเราก็รู้สึกดีแล้วก็น้ำหนักไข่มันก็อยู่ที่23 โลตลอดเลยตอนนี้ก็ยัง23 โลอยู่เลยนะของพี่อะออกมาเมื่อเช้านี้30ตอนที่มันโดนฝนเนาะฝนผ่านมา 2-3 วันเนี้ยหดลงมาอยู่ที่35 ตั้งก็ยัง 1,500 อยู่นะของพี่อะ ออกมาเมื่อเช้านี้ 1,500 มา35 ตั้งเป็นไข่23 โล28 ตั้ง ที่เหลืออีก7 ตั้งเป็น 22.8 พี่แยกไว้ ดีมาก ไฮโปรไวท์ดีมากครั้งนี้นะ ไข่ที่พี่ไปส่งโรงงานส่วนใหญ่พี่จะส่งโรงงานเยี่ยวม้าโรงงานไข่เค็มทีนี้พี่ก็ต้องการใช้ไข่ที่เปลือกหนาเพราะเฮียเขาต้องการเปลือกหนา แล้วก็ฟองใหญ่น้ำหนักดี ไข่แดงแดงดี เราก็เลยต้อง ใช้ไฮโปรไวท์เพราะว่าเปลือกไฮโปรไวท์ใช้ได้นานใช้ได้ทนเพราะว่าเฮียเขาต้องการแบบนั้นอะเฮียเขาต้องการเปลือกหนา แล้วก็ไข่แดงต้องแดง แล้วก็ฟองไข่ใบใหญ่ จากที่พี่เคยใช้อาหารปกติเคยเปลือกบางเขาก็ชมว่าเปลือกดีขึ้นนะเปลือกหนาขึ้นฟองใหญ่ขึ้นจากเมื่อก่อนพี่ไม่ได้23 โลนะพี่ไป100ตั้ง อาทิตย์หนึ่งอ่ะพี่ไปอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งพี่จะไป100ตั้งอาทิตย์หนึ่งพี่จะไป300ตั้ง แต่อาทิตย์หนึ่ง100ตั้งนี่นะจะเป็นปกติที่พี่ไปอาหารเก่าที่พี่กินอยู่นะมันจะเป็น23 โลพี่ไม่ได้ไปเลย พี่จะไปอยู่22 โลครึ่งกับ22 โล 22 โล 22.3 กับ 22.8 แต่พอพี่มากินไฮโปรไวท์พี่จะมีไป100ตั้งจะเป็น23 โลจุด3 40 ตั้ง 22 โลครึ่ง 30 ตั้งแล้วก็จะเป็น 22 โลที่เป็ดเข้าใหม่ ของมันดีอะเนาะมันก็ไม่มันต้องวัตถุดิบที่ใช้เขาต้องใช้ของดีๆถ้าเราอยากได้ไข่ฟองใหญ่เราไปกินอาหารถูกๆมันก็ไม่ใช่อ่ะมันก็ ต้องกินอาหารที่ราคาเขาเพิ่มมาไข่ก็ลูกใหญ่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็เยอะขึ้น มันก็ ต้องแพงกว่าเป็นธรรมชาติเพราะว่าของถูกๆแล้วมามันไม่มาใหญ่โอ้23 โล24 โลงั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกเปอร์เซ็นต์ไข่จะมาขาย94 95% ก็เป็นไปไม่ได้หรอกแต่ไฮโปรไวท์เขาทำได้ราคาที่เขาแพงกว่าพี่ไม่รู้สึกอะไร กับเปอร์เซ็นต์ไข่ที่พี่ได้กลับคืนมาพี่คิดแล้วกำไรพี่ประหยัดไปตอนแรกพี่ใช้อาหารที่มันแพงกว่านี้มื้อเช้านะ กากีพี่ก็กลับมาใช้เป็นไฮโปรไวท์ทั้งที่พี่ใช้ตัวอันนั้นอยู่ก็ เพราะมันประหยัดลงไปอีกต้อง112ถุง120 บาทต่อโรงเรือนนะ เดือนนึงก็ 3,600 แล้วจะได้ค่าแรงคนงานแล้วอันนี้ไม่ได้คิดเปอร์เซ็นต์ไข่นะเราคิดแค่อาหารถุงที่เรากินอยู่ใช่แล้วก็ถึงมันกินเยอะกว่าแต่เปอร์เซ็นต์ไข่อ่ะเขามากกว่า ไข่เยอะกว่า พี่พอใจนะแล้ว 12,000 พี่รู้สึกดีที่ได้พันธุ์ที่ดีมาแล้วพี่ก็ได้อาหารของ CP มาที่ดี พี่ก็รู้สึกดีแล้วพี่ก็ยังอยากเลี้ยงอีกอยากเพิ่มอีกอยากได้พันธุ์เป็ดที่ CP อีกแล้วก็อยากกินไฮโปรไวท์อีก พี่เองอ่ะพี่จะอยู่ที่ 40,000 ตัวพี่เองคิดว่าจะอยู่ที่ 40,000 นะตอนนี้พี่มีอยู่ 34,000 แต่มันก็น่าจะเกินสักหน่อยนึงเพราะว่าพี่จะใส่อีกสัก 8,000 ตรงล้าวข้างหน้าตรงข้ามกับ โรงไข่นั่นแหละพี่จะขยายตรงนั้นน่าจะ 8,000 ตัวมันก็จะอยู่ที่ 40,000 กว่าๆหน่อย 42,000 43,000 ที่พี่ใช้ไฮโปรไวท์มา ข้อที่ 1ก็เปลือกดีขึ้นเปลือกในฟาร์มพี่เปลือกบางอ่ะหายไปเยอะเลยปกติออกมาเกือบ100ตั้งเนี่ยต้องมีเปลือกบาง3ตั้ง4ตั้งแต่ก็หายไปเยอะเลยเหลือแค่ตั้งนึงเราก็รู้สึกดีแล้วก็ฟองไข่น้ำหนักไข่ ก็ดี จาก22โลจากไม่เคยเจอ23โลพี่ก็ได้23โลฟาร์มคนอื่นก็ชอบพูดว่าเขามี23โลเยอะแต่พอพี่มาใช้ไฮโปรไวท์อุ้ยรู้สึกดีแล้วเรามี23โลเหมือนกันเราก็ทำได้เหมือนกันสีไข่แดงของไฮโปรไวท์ก็ แดงดีมาก ไข่ขาวเป็นขุ่นวุ้นดี แต่เปลือกไข่หนาดีดีมาก ไข่ดกด้วย <laughs> เปอร์เซ็นต์ไข่ดีมาก พี่ก็อยากให้ได้พันธุ์เป็ดที่ดีๆมาไม่ใช่เอาเป็ดอะไรมาเข้ากันแล้วก็คิดว่าดีๆแต่มันไม่ดีอยากให้ได้พันธุ์เป็ดที่แท้จริงดีๆเข้ามา ถ้าเราได้พันธุ์เป็ดที่ดีมาก็จะทำกำไรให้เราแต่ถ้าเราได้พันธุ์เป็ดไม่ดีอาหารไม่ดีก็จะไม่ทำกำไรให้เรา เราต้องเลือกพันธุ์เป็ดเลือกอาหารเป็ด เราอย่าไปกินซีซัว ยาวัคซีนเราต้องฉีด ถึงเวลาเราก็ต้องฉีด เราต้องคอยดูหลายๆอย่างดูน้ำดูกินอาหาร ดูเป็ดป่วยเป็ดตายเราต้องดูทุกๆเรื่องไม่ใช่เลี้ยงตามมีตามเกิดไม่ใช่เราต้องดูแล แต่เน้นที่สุดเลยคือพันธุ์เป็ด เพราะว่าปกติพี่ใช้กากีพี่ไม่เคยที่จะ มันไม่เหลือเยอะอะแล้วก็พี่ใช้เป็ดได้อายุนานแค่อย่างเก่งก็12-13 เดือนแต่ที่พี่ใช้อยู่ 7,000 ตัวแรกนี่ได้ปีแล้วพี่ยังไข่ 80% อยู่เลย มันก็รู้สึกจะดีขึ้นและเราก็จากเราเคยใช้แค่เนี่ย12-13 เดือนในหน้าฝนนี่พี่กลัวจะต้องเปลี่ยนแล้วแต่พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย พี่ยังใช้ CP อยู่เลยฝูงแรกอ่ะพี่ยังใช้อยู่เลย มันก็ยืดอายุการไข่ไปอีก 3-4 เดือนแทนที่เราจะปลดเราก็ต้องหาเงินมาซื้อตัวใหม่นี่เรายังไม่ต้องหาเลยเรายังเลี้ยงได้ผ่านหนาวไปได้อะ ไม่ <laughs> CP ดีแล้ว CP ดีมากพนักงานดีมาก ความรู้สึกพี่นะ เขาดีทุกคนเลยพนักงาน CP ดีทุกคนเลย จากเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยรัก CP ก็รัก CP แล้ว <laughs> เราอะรัก CP แล้ว คนอื่นเขายังไม่กินเพราะเขายังไม่ได้สัมผัส พี่ถึงได้สั่งพันธุ์เป็ดเข้ามาลูกเป็ดให้มาลองใช้กันว่าดีแล้วก็กินอาหารไฮโปรไวท์เราต้องกินอาหารไฮโปรไวท์คือว่ามันจะตอบโจทย์เราได้เลยว่ามันดีจริงๆนะไม่ใช่ว่ามากินอาหารซีซัวอาหารถูกๆมาแล้วมาโทษว่าพันธุ์เป็ดไม่ดีก็คุณกินอาหารไม่ดีแล้วคุณจะมาโทษอะไรอาหารไม่ดีถ้ากินไปแล้วแล้วกินอาหารเราแล้วถ้าไม่ดีก็ว่าได้ใช่ไหมแต่นี่ ต้องกินอาหารเรา เราก็อยากจะให้เอาพันธุ์เป็ดดีๆเข้ามา เอามาเลี้ยงกันลองเลี้ยงกันดู